ชอบอะไรบนหน้าตัวเองที่สุด
ดวงตาค่ะ อย่างผู้กำกับจะชอบบอกว่าตาเราเศร้า หรือไม่ก็เป็นคนที่อยู่เฉยๆ ตาก็ดูเหมือนมีปม เป็นคนดูมีปม มีอะไรที่แบบ broken อยู่ในนั้น
อ่าสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็อันนี้ชื่อกิจกรรมว่า The Portrait นะครับ เป็นกิจกรรมที่เราจะเอาบุคคลที่น่าสนใจเนี่ยมาเป็นแบบวาดภาพนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็ได้น้องเจนิสโอเปอร์เซอร์มานะครับ เอ๊นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคนะ ก็จะเป็นบุคคลที่น่าสนใจตรงที่เขาจะมีแววตาอ้าวมีใครมา อ่า มาเลยนะ อ่ะเลือกที่นั่งได้เลยครับ นั่งตรงไหนไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะมีการสลับที่นั่งอีกทีหนึ่งอ่ะน้องเจนิสโอเปอร์เซอร์เนี่ยคือน่าสนใจตรงที่เขาจะเป็นมนุษย์ที่มีดวงตาเศร้านะอ่ะคำว่าเศร้าเนี่ยแวบแรกมันฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหมแต่ว่าทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกเนี่ยมันมีข้อดีของมันและมันทำให้เราเนี่ยไม่เหมือนใคร ตัวเขาเองเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ชอบบนใบหน้าที่สุดของเขาคือดวงตาที่เศร้าของเขานี่แหละงั้นก็แนะนำนะครับ วันนี้ก็คือจะมีพี่กิ้วนะครับจะเป็นคนสอนวันนี้นะครับ เออโอเค ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C โดยเราจะวาด สาม มุมนั่นคือ มุมตรง มุม สี่สิบห้า มุมข้าง ซึ่งทุก ห้าสิบ นาทีเนี่ยเราจะสลับที่หนึ่งสลับที่หนึ่งและทุกคนและทุกกลุ่มเนี่ยจะได้วาดทั้งหมด สาม มุมนะครับ โอเค เจนนิสจะไม่ขยับไปไหนเลยนั่งอยู่กับที่นะ แต่ว่าจะมีช่วงเวลาพักเบรกให้นะ วันนี้นะครับมี guest หลายคนแต่ guest ที่มาตอนนี้ก็คือจะมีพี่กิฟลีนะครับ เอ คนนี้นี่หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักของเขาในฐานะการถ่ายรูปใช่ไหม แต่เริ่มต้นเพจกิฟลีจริงๆเป็นเพจสีน้ำนะ เออ เผื่อใครไม่รู้เราก็บิวไปก่อนเลย จะได้แบบมาดูกันว่าเขายังทำได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอุปกรณ์นะครับ วันนี้เราได้สปอนเซอร์มาจาก ดี จี Art and Craft นะครับ เป็นเครือที่มีอุปกรณ์ศิลปะนี่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในไทยเจ้าหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งชุดนี้จะเป็นชุดที่ให้ไปเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ถาดสีน้ำของเซไกนะครับ ก็เปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือจะมีสีเป็นเลข เจ็ด อย่างนี้ใช่ไหมซึ่งในเนี้ยมันจะผสมอยู่ สอง ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกเนี่ยก็คือจะเป็นมิเจโลนะครับ มิเจโลเนี่ยจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีใช่ไหมที่พี่กิ้วเนี่ยเป็น brand ambassador ด้วย นี่เป็นไง คือจะเป็น เจ็ด สีบนนะครับ ตรงนี้ฟืบฟืบเนาะเจ็ดสีบน ส่วน เจ็ด สีล่างเนี่ยจะเป็นคุซาคาเบะนะครับ อ่าก็จะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะ คุซาคาเบะเนี่ยจะเป็นสีแนว gloss เนาะ ก็คือจะเป็นสีที่ทึบแสงนะครับ
กอส
ปกติแล้วคุณสมบัติของสีน้ำเนี่ยมันจะโปร่งแสงนะ เป็นฟุ้งๆ แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นสีโซนพาสเทลที่สามารถเร่งน้ำหนักให้งานสีน้ำมันเข้มขึ้นได้ด้วยนะ อ่า ส่วนในฝั่งของมิเจโลเนี่ย ถ้าสังเกตจะค่อนข้างเป็นสีที่สีแม่สี
แม่สี
อ่ะสีแม่สีก็จะเหมาะแก่การเอาไปผสมอะไรก็ได้ เช่นเสื้อผ้าหรือบรรยากาศโดยรอบ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเรามีกล่องนี่อันนี้มีรูอย่างนี้ด้วยปุ๊บนี่จับงี้นะครับ
อ่าวิธีการ
เราว่าจับงี้เนาะมันมันจะได้ไม่โคลงเคงเพราะเป็นสีน้ำด้วยมันจะหกได้นะครับโอเคก็เรียกได้ว่าถ้ามีฐานเนี้ยเราก็เอาไปวาดใครบนโลกก็ได้แล้วอ่ะอุปกรณ์ต่อๆมานะครับพู่กันนะครับก็จะเป็นพู่กันของเซไกนะครับมีหลายหัวมากนะครับก็มีความเหมาะสมแตกต่างกันแต่ผมว่าที่น่าสนใจคือตัวนี้อ่าปกติแล้วตัวเนี้ยจะเอาไปใช้กับ landscape เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอามาใช้กับผิวคนเนี่ยมันเหมือนแปรงแต่งหน้าก็เป็น ในส่วน blush on ส่วนอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะเหมาะนะครับอ่าส่วนต่อมาที่แจกนะครับ ก็จะเป็นดินสอนะครับ ดินสอของเซไกเหมือนกัน ซึ่งจะแตกต่างจากดินสอทั่วไป อันนี้มันจะเป็นดินสอ เอช บี กับ สิบสี่ บี ก็คือเอาเรียกได้ว่าอ่อนสุดกับเข้มสุดมาให้เลย ต่อมาครับก็จะมีกระป๋องน้ำกระป๋องน้ำเอาไว้ล้างได้ แล้วก็มียางลบนะครับ แล้วก็มีของมิเจโลอีกอันนึง ก็คือจะเป็นฟองน้ำที่เอาไว้ซับน้ำของสีน้ำครับ มันเอาไว้ซับในเวลาไหนครับ
สมมุติว่าน้ำมันเยอะเกินไปเราก็แปะหรือบางทีเราล้างพู่กันเสร็จมันชุ่มเกินไปก็
อ่าเอาไว้ดูดน้ำนะครับ
ถูถู ดูดน้ำมันจะซับน้ำดีมาก
โอเค สุดท้ายในส่วนที่แจกนะครับ อันนี้เป็นกระดาษสีน้ำนะครับ ปกติมันจะอยู่ในเล่มนะ แต่นี้มาในรูปแบบซองนะครับ เป็นไซส์ เอ สาม สวยดีนะครับอืมก็เป็นกระดาษสีน้ำครับ แต่ว่าที่จริงแล้วมันเอาไปใช้กับอะไรก็ได้แหละเนาะแล้วก็สิ่งนี้นะครับ วันนี้ยังไม่ต้องใช้ แต่ว่าสิ่งที่เรียนรู้ไปวันนี้มันเป็นแค่ part ละ ห้าสิบ นาทีเนาะ เราอาจจะไม่ได้วาดได้ perfect มากนะครับ จุดประสงค์ของ live painting เนี่ย มันไม่ได้เอาเหมือนไม่ได้เอาเป๊ะ แต่มันคือการ express ออกมานะครับ ถ้าใครอยากไปฝึกตามที่อาจารย์กิ้วเขาแนะนำเนี่ย ก็ผมก็จะแจกเป็น สาม รูป สาม มุมนะครับ ที่เอาไปฝึกเพิ่มเติมที่บ้านได้นะครับอ่ะและในส่วนของบุฟเฟ่นะครับ ก็คือจะเป็นแผงตรงโต๊ะนั้นก็คือจะมีมากมายนะครับ มีกระดาษสีน้ำนะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ ลองเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้เป็นผลงานที่อาจารย์กิ้วเป็นคนวาดภาพปกด้วยนะ เออแล้วก็มีสีไม้ สีไม้นี่คือมีหลายแบบมาก มี สี่ กล่องนะครับ แต่ละกล่องก็จะมีคุณสมบัติของชุดสี palette ต่างกันนะครับ ก็จะเป็นเกรด artist เลยเนาะ แล้วก็สีอะคริลิกนะครับ
ใช่
สีอะคริลิก มีอะคริลิกแท่งด้วยนะ เผื่อใครยังไม่เคยใช้อะคริลิกแท่ง มันคล้ายๆโคปิก แต่ว่าเป็นอะคริลิกแท่งนะครับ ลองเล่นดูได้ครับ เราวาดตั้ง สาม มุมเนาะ อันนี้มี oil pastel ซึ่งก็คือเป็นสีน้ำมันอัดแท่งนะ
หัวใจสำคัญของงานนะครับใช้สูตรผมแล้วกันผมให้ช่องว่างระหว่างสองกับสามเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับเราจะใช้ส่วนนี้เป็นมาตรฐานในการวัดเคยเห็นแบบวิธีการวัดแบบนี้ไหมชูดินสอมาแล้วก็ลองวัดตำแหน่งคิ้วถึงจมูกแล้วก็ใช้นิ้วเลื่อนไปเรื่อยๆให้ยึดสัดส่วนตัวนี้เป็นหลักสังเกตว่าถ้าเกิดเราแบ่งหนึ่ง สอง สามเท่าๆกันจากนั้นเราเอาสัดส่วนตัวนี้ครับเทียบเพื่อวัดว่าสัดส่วนตั้งแต่คิ้วถึงปลายจมูกเนี่ย ลงมามากกว่าหรือน้อยกว่าส่วนต่อๆไป
ถ้าเกิดเราวาดเฉพาะส่วนอย่างเงี้ยแปลว่าเราต้องรีบดึงจุดเด่นของเขาออกมา
ใช่ครับ
ถ้าเมื่อก่อนเขาใช้คำว่าจุดด้อยใช่ไหม
ใช่
แบบคนนี้จมูกโตเป็นพิเศษ คนนี้ตาห่างเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ทุกวันนี้คือเราใช้คำว่าจุดเด่น
ใช่ครับ จุดเด่นของร่างกายเพราะไม่เหมือนใคร
นะ
เด่นกว่าคนอื่นวิธีการหาจุดเด่นก็คือหนึ่งคือถ้าเกิดเราเขียนทุกอย่างเป็นต้นแบบมาสังเกตว่าเช่นปีกจมูกใหญ่ไหมส่วนปลายจมูกตรงนี้ใหญ่หรือเปล่าเพราะนั้นก็คือให้ดูแค่ส่วนไหนเล็กส่วนไหนใหญ่นะครับแล้วก็เทียบเอา
อันนี้คือเดี๋ยวเราจะวาดตัวเองเหรอ
ยากไปแอบเรียนก่อนนิดนึง
อ่าเออเออถ้าเป็นแบบก็เรียนเองได้ด้วยนะ
ที่บอกว่าเอาไปเลย
เรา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 ก็วาดคนข้างหน้าเราดิเนี่ย วาดตรงนี้
<laughs> ได้ว่าพี่แพร
อ่านี่มีศิลปินมาแล้วครับ นี่คือ guest ของวันนี้นะครับนั่นคือโบปันทิตานะครับสวัสดีครับ นะครับก็เป็นศิลปินแนว realistic fantasy นะเท่าที่ผมเข้าใจนะเออก็จะเป็นวาดแบบสมจริงเลย แต่ว่าจะเติมเติมความแฟนตาซีเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นพวกสัตว์พวกอะไรต่างๆนะครับ อันนี้พี่โบปันทิตานะครับ ศิลปินที่ผมติดตาม มามาจากที่ไหนนะ
ถ้าเมื่อตอนเจ็ดโมงมาจากระยองแต่แต่ตะกี้มาจากลาดพร้าว
ขออภัยน้องเจนนิดด้วยนะ ถ้าหน้า ตอนนี้เป็นแบบสาธิตมันจะประหลาดประหลาดหน่อย
ขอบคุณที่มานะครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเจนนิษโยกมานี่เลยจ้ะโอเคอ่ะ session ที่หนึ่งนะครับห้าสิบนาทีนะครับก็จะเริ่มจับเวลาณบัดเดี๋ยวนี้
เหมือนสอบเหมือนกันนะเฮ้ยจับเวลา
เออ เวลานะอ่ะหนึ่งสองสามเริ่มนะครับห้าสิบนาทีแรก
ชิ้นแรกอย่าเพิ่งรู้สึกว่าตกใจประหม่างานตัวเองเพราะว่าบางคนเขียนครั้งแรกจริงๆนะครับเพราะนั้นคือแค่ถูกสัดส่วนสำหรับผมผมถือว่าดีแล้วเพราะว่าศาสตร์ของการวาด portrait หรือใบหน้าคนเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดในบรรดาการวาดนะครับวาดให้เหมือนเนี่ยวาดให้ยากมาก
อ่าเกตนะครับปันปันยียีนะ เอปันปันก็จะเป็นแนว expressionist นะครับคือแบบว่าแสดงออกมาเลยว่าฉันรู้สึกยังไงเนาะโดยที่แบบว่าไม่ได้อิงแบบให้เหมือนแต่อิงแบบว่าฉันอยากให้เขาเป็นแบบไหนนะ เฮ้ย
ตรงปลายจมูกจะสว่างแล้วตรงตรง
นี่คืออะไร
ตรงริมฝีปากจะสว่างตรงใต้คางสว่างจะไม่เว้นแล้วตรงแล้วก็
ข้าวเช้า
อุ้ยวันนี้คุณมาจริงจังนะ ไม่ว่าเป็น character การ์ตูนเหรอ
นั่นน่ะดิ
ที่ตาเหลวๆอ่ะ
ตอนนี้มันได้ด้วยใช่ปะ
ได้ยังไงก็ได้เลย
โอเคผมมีกระดาษหลายแผ่น
เออเออเอากระดาษเพิ่มบอกได้ นะ <laughs> อะไรของมันวะ
ถ้าเกิดเราเขียนโครงสร้างให้ได้จากนั้นเราจะเขาเรียกว่าดัดแปลงหรือใส่สไตล์ได้เต็มที่เลยนะครับขอแค่ที่ว่าสัดส่วนให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางแค่นั้นเอง
แล้วชอบสีอะไรเพราะอะไร
นี่เป็นคำถามที่หนูไม่เคยตอบได้หรือว่าตอบเหมือนกันเลยสักครั้งเวลาคนถามเพราะว่า หนูชอบทุกสีอะเพราะว่าอย่างการแต่งตัวหรือการเลือกของทุกอย่างหนูก็มีทุกสีเลยอะ ใช้ทุกสีหรือว่าบางช่วงก็ชอบแต่งตัวขาวดำบางช่วงก็สีแบบสีทั้งตัว
แล้วถ้าคิดว่าตัวเองเป็นสีอะไร
ส่วนใหญ่คนจะให้หนูเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้า อย่างอย่างตอนย้อนกลับไปตอนที่ทำวงไวร่าไลร่าไวร่าถ้าคนเคยดู คือเขาอาจจะคิดว่าแต่ละคนมี personality ยังไง แล้วก็เอาสีประจำตัวให้ซึ่งของหนูก็ได้เป็นสีฟ้าน้ำเงิน คือคนอื่นอย่างสีเหลืองหรือสีส้มมันจะเป็นสีที่สดใส แต่หนูว่าไม่ได้สดใสขนาดนั้น แล้วก็ feminine ไม่เท่าสีม่วง แต่ว่าก็ไม่ได้เท่เท่าสีเขียว เป็นแบบกลางๆ มีความสุขุมในสี แต่ว่าโทนฟ้าบางทีมันก็ยังให้อารมณ์ calm ได้เหมือนกัน แล้วก็สดใสได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้สดใสแบบที่สุด
คราวนี้มาดูองค์ประกอบหน้าคนบ้าง สังเกตว่าหน้าคนมันจะมีส่วนที่นูนส่วนที่เว้าถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเขียนหน้าคนนะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าคนส่วนตรงนี้ครับ มันเป็นคล้ายๆแผ่นระนาบอะไรสักอย่างหนึ่ง ช่วงตามันก็จะเว้าเข้าไป นอกนั้นที่เหลือเป็นไงฮะ ยื่นหมดเลย เรายัดดวงตาใส่เข้าไป เราเอาจมูกเนี่ยฮะ แปะเข้าไป ส่วนการร่างสัดส่วนต่างๆ ก็คือเช่นดวงตาเงี้ยครับ เราก็เริ่มจากมองให้เป็นเรขาคณิตก่อนนะครับ ทุกอย่างเลย อ่า เสร็จแล้วดวงตาก็เริ่มจากว่าถ้าเป็นตาตรงๆ เราก็จะมีการบิดรูปทรงเข้าไปหน่อย โอเค ประมาณนี้ เพราะนั้นเวลาที่เราจะร่างดวงตาให้เริ่มเป็นทรงเรขาคณิตก่อน ส่วนจมูกก็เหมือนกัน จมูกมันก็จะมีส่วนดั้งนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นแท่งลงมา เราก็มองทุกอย่างให้มันเป็นเรขาคณิตครับ จริงๆ การเขียนหน้าคนมันมีหลายสูตรมากๆเลยนะครับ เพราะนั้นสำหรับการสอนทั่วไปลักษณะมีความเขาเรียกทักษะต่างกันเนี่ย ผมก็จะมองทุกอย่างให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน ก็คือเริ่มจากเรขาคณิตแล้วค่อยๆ ดัดแปลงทุกอย่างให้มีความสมจริงนะครับ
เอาล่ะ ต่อไปเป็น session ที่สองเนาะห้าสิบนาทีครับ เริ่มจับเวลาครับ
เมื่อกี้ใครที่วาด over scale ใหญ่ไปก็อาจจะลดขนาดลงนิดนึง ใครที่วาดเล็กไปก็ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็สังเกตสัดส่วนช่วงดวงตา ช่วงจมูก ช่วงปากนะครับ ย้ำอีกทีฮะ คิ้วถึงจมูกเป็นหนึ่งส่วน แล้วหนึ่งส่วนนี้ครับ ลองไปเทียบกับพื้นที่อื่นๆ ดูว่ามันเท่ากับกี่ส่วนกัน
อันนี้เป็นน้องเจนนิดในสไตล์พี่
อืม อืมเนาะลายเส้นคือแบบบ่งบอกเลย
อืมไม่ได้ว่าสีน้ำนานมากแล้ว
เราชอบสีแดงมากเลย
ก็ชอบนะ
ใช่ไหม
แต่ชอบคนดูกว่า
โอ้ยยานี่เอาแล้ว เฮีย
มือสั่นอะมือสั่น
อันนี้เราเลิกทำงานสีน้ำมานานแค่ไหนละ
เอ่อก็สี่ห้าปีแล้วนะ
อ่าแล้วรูปที่แปะที่ห้องอ่ะ
หลายปีแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อคือเอางานเก่ามาแปะเพราะว่าห้องเพิ่งทำเลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าช่วงช่วงมหาลัยวาดเยอะ
อ๋อโอเค
แต่มีแต่รูปวิวไม่ค่อยไม่เคยวาดคน
อืม อืม
เคยแค่วาดแม่ตอนเด็กๆก็ไม่ขนาดนั้น <laughs> เคยเคยวาดมาก่อนแต่ว่าอาจจะไม่
นี่คือครั้งแรกในชีวิต โค อ๋อ
ไม่ไม่ใช่เร็วๆเนี้ย
อ่าโอเค
นานมากแหละ เออ
คนมันเก่งอะนะมันก็แบบ
อู้ก็เกินไป
ปกติเคยทำงานแบบลงแสงเงาไหม
ไม่เคย
ใช่ไหมเออนี่ดูเป็นแบบ เป็นงานปันๆที่แบบว่าอัพเรื่องแสงเงาเข้ามาด้วยนะ
แต่ทีหลังไม่เอาแล้วนะ
เฮ้ยแต่มันดีนะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออ
เย
สวยนะ
้
เท่นะ
ว้าว
อืม หมดเวลาครับ section ที่สองจบไปแล้วนะครับ โอเค เรื่องที่เศร้าเสียใจที่สุด
ตอนก่อนตาเสีย น่าจะมอต้นนะเป็นวัยกำลังแบบเอาแต่ใจ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับฉัน พอตาเสียแล้วโตขึ้นมันถึงคิดได้ว่าแบบทำตัวไม่ดีที่สุดในชีวิตแล้วตอนตอนนั้น คือตาเป็นมะเร็งแล้วแม่เอาตามาอยู่ด้วยที่บ้าน ตามภาษาคนแก่เขาอยากกินข้าวพร้อมเราอยากทำกิจกรรมแต่เราก็คือแบบบ่นรำคาญไม่ชอบเหวี่ยงว่าแบบจะเรียกทำไมนักหนาอะไรประมาณนี้
ทำไมเราถึงต้องย้อนกลับมาคิดเรื่องนี้ล่ะ
เพราะว่า หนูกลัวตายอะหนูกลัวตายแล้วรู้สึกว่าโอ้โหถ้าสมมติคนรอบตัวตายด้วยเราจะรู้สึกว่าเดี๋ยวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเราควรจะใช้ชีวิตที่ดีแล้วก็ทำดีกับเขา
แล้วก็สีน้ำเวลาที่เราจะผสมสีครับจริงๆเราไม่จำเป็นต้องผสมให้มันกลายเป็นสีเดียวก็ได้แต่เราให้มันอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเฉดสีชุดเดียวกันแล้วเราก็ค่อยๆลงตอนที่สีเปียกๆสีมันจะเบลนเข้าหากันเองนะครับอ่ะคราวนี้ขอข้ามมานิดนึงเส้นผมพวกนี้ครับเราสามารถใช้สีของตัวผิวครับเคลือบไปตัวของตัวเส้นผมได้เลยเพราะว่าเส้นผมเป็นน้ำหนักที่ดำพอน้ำหนักดำปุ๊บเราแทรกสีผิวเข้าไปตั้งแต่ต้นเลยนะครับจากนั้นเราค่อยๆลงส่วนที่มันเป็นน้ำหนักเข้มทีหลังแต่ระวังข้อหนึ่งคือถ้าเกิดลงสีน้ำนะครับระหว่างสีผิวยังไม่แห้งเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปลงส่วนที่เป็นผมไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าเหมือน เหมือนย้อมผมมาแล้วก็ยังไม่เซ็ตตัวเต็มที่แล้วออกไปตากฝนนะแล้วมันก็จะไหลพรวดลงมานะครับเพราะฉะนั้นคือแค่ระวังเรื่องของการแห้งเปียกเท่านั้นเองนะครับเวลาผสมสีน้ำนะครับไอ้สีตรงนี้เราสามารถใช้สีข้างๆตัวนี้เพิ่มเข้าไปเพื่อทำให้น้ำหนักมันเข้มขึ้น นี่ครับเดี๋ยวพอแห้งปุ๊บเดี๋ยวสีมันก็จะเบนเข้าหากันเองแล้วก็พื้นที่ใหญ่เราก็ใช้พู่กันใหญ่พื้นที่เล็กเราก็ใช้พู่กันเล็กนะครับเพราะตอนนี้ทุกคนก็จะได้อุปกรณ์คือทั้งพู่กันใหญ่พู่กันเล็กสังเกตมันจะมีพู่กันแปลกๆอยู่อันนึงคือพู่กันพัดอันนี้เราคล้ายๆใช้เวลาที่บลัชในการแต่งหน้าในการเกลี่ยน้ำหนักสีก็ได้นะครับ
Session ที่สามนะครับมุมสุดท้ายของตนเองนะครับเริ่มครับห้าสิบนาที สนสนใจอุปกรณ์นี้มากเลยมันคืออะไรนะ
Golden Regulator ครับ
อ่ามันเอาไว้
วัด Golden Ratio
อ่า
จริงเราเอาไว้สักคิ้ว
เหรอ
อืมสักคิ้วเอาไว้วัดคิ้วใช่
อ๋อ อันนี้คือเป็นรูปทรงคิ้วเลยใช่ไหม
ก็คือคิ้วมันก็จะแบ่งแบ่งเป็นสามตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
แบ่งสามแล้วก็วัดส่วนออกมาอย่างนี้
อ่า
แล้วก็จะเห็นจากสันหลังคิ้ว
อ่าอันนี้เป็นอุปกรณ์สักคิ้ว
ใช่แต่เราสนใจเราก็เลยว่าขอได้ไหม
แล้ว อ๋อแล้ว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 พี่ไปสักคิ้วมา
ใช่
เหรอโอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งเดี๋ยวนี้คือผู้ชายก็สักคิ้วได้นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าคิ้วบางหน้าแก่
เออนี่ผมก็ไปปลูกคิ้วมาเหมือนกันคิ้วบาง
อ่า
อันนี้ทำไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่
จริงๆก็เสร็จแล้วแต่ว่า ทำถ่วงเวลา
อ่าเวลามันเหลือนะ
ใช่
นี่มีเทคนิคสำหรับสีน้ำมันไหมครับ
สีน้ำมันเหรอปกติก็จะชอบผสมแบบสีเนื้อไว้ก่อนอะไรเงี้ยถูกเพราะว่าแสงมันก็จะเปลี่ยนไปตามเวลาใช่ไหมแล้วก็
อืม อืม
ผสมเซตอ่าสี เนื้อไว้ตั้งแต่ทีแรกอะไรเงี้ยมันก็จะมีชุดเงาชุดแสงใช่มันก็จะทำให้งานง่ายขึ้น
อืม ก็คือ จะเป็นเงากับแสงในครั้งแรกที่เราเห็น
ใช่ใช่เพราะแสงมันเปลี่ยนตลอดอะไรเงี้ยค่ะไม่งั้นมันก็แบบมันจะผสมสีแล้วมันจะไม่ไม่ได้แบบวัตถุมันจะแบบไม่ได้อะไร
อืมอย่างนี้แปลว่าเราต้องจำแสงสีตอนแรกให้ได้และจินตนาการเอาเหรอ
หมายถึงมันมันจำด้วยตัวตัวภาษีที่เราผสมไว้ในแบบในจานสีอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่าเอออันนี้เป็นสีชุดแสงชุดเงา
อืม
ชุดแสงในเงาอะไรเงี้ยผสมไว้มันจะง่ายกว่า
อืม อืมโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ผลงานของผู้สอนนะครับนี่ผมสวยนะเนี่ยอ๋อนี่จะมีแอบโกงนิดนึง <laughs> ถ่ายรูปไว้
มองไม่เห็นครับ
อ่าอ๋อมันเป็นเรื่องระยะ นะ
คือพยายามรักษาสายตาฮะสี่สิบอัพปุ๊บทุกอย่างมันจะแย่ลง
ปีนี้พี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
<laughs> จะห้าสิบแล้วฮะ
จริงเหรออ่ะถ้าบอกสามสิบห้าผมเชื่อ
ปากหวานมาก
อ่าโอ้แต่สีผมสวยอะ โหนี่อันนี้ดี นะโหทั้งงานทั้งเสื้อทั้งแว่นสีชมพูหมดเลยอันนี้เราจะทำเป็น monochrome เหรอเป็นแบบสีเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวจะทำผมเป็นสีอื่นอยู่ค่ะ
อ่าโอ้นะเอออันนี้ความรู้สึกที่เราอยากจะใส่อะไรเราก็ใส่ได้นะไม่ต้องอิงความเป็นจริงเนาะ ดีจังเลยอ่ะเออ เอ้ยแต่มุมนี้เหมือนเลยนะ
มันง่ายสุดเลย ปะ
ด้านข้างง่ายเหรอ
คิดว่านะ
ปกติด้านข้างมันจะยากสุดนะ
มันมันมันไม่มีให้เทียบซ้ายขวาไง
อ๋อ
เรารู้สึกเพราะว่าสองตาแล้วมันจะเริ่มแบบตาเข
อ๋อ
พอด้านข้างมันก็เลยหลบหลบได้
เฮ้ยแต่อันนี้คือเหมือนเลยอ่ะแบบ
จริงเหรอ
นี่ this is Jenny
This is Jenny.
เหมือนเลย หมดเวลาครับเย
โอ้โห เย้้
โอเคตบมือให้ตัวเองหน่อยครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตบมือให้นางแบบหน่อยครับเย้ เก่งมากนั่งนิ่งไม่กระดิกเลยแล้วก็ตบมือให้พี่กิ้วด้วยครับเย้ เจนิสมีเรื่องที่มีความสุขที่สุดไหมมันคือเรื่องอะไร
พอได้ฟังคำถามแบบมีความสุขที่สุดจะนึกไม่ออก แต่ว่า คือมันเหมือนเดี๋ยวในอนาคตมันก็จะมีเรื่องมีความสุขของณตอนนั้นใหม่ๆ เราไม่สามารถเทียบกันได้ว่า อะไร happy กว่ากัน แต่ถ้าถามแบบ overall เลยนะ สิ่งที่มีความสุขที่สุดคือการได้เกิดมา คือหนู happy กับการได้ใช้ชีวิตจัดๆแบบชีวิตจะดีมากแย่มากแต่รู้สึกว่า enjoy การแบบ ใช้ชีวิตสุดๆมนุษย์มีความรู้สึกนึกคิดที่แบบว่าเยอะแล้วก็ละเอียดซับซ้อนหนูรู้สึกว่าหนูจะชอบปล่อยตัวเอง flow ไปกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบเสียใจก็เสียใจรู้สึกสับสนก็สับสนเครียดก็เครียดไม่ค่อยห้ามตัวเองไม่ให้เกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมา รู้สึกว่าเป็นมนุษย์เกิดมาทั้งที อยากจะเรียนรู้ทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น
ดีครับเสร็จเฮ้